สวัสดีครับเด็กๆนะครับ วันนี้เราก็จะได้มาเรียนรู้นะครับเรื่องการแบ่งครึ่งมุมกันนะครับ อันดับแรกเราก็มาไล่ concept กันเหมือนเดิมนะครับ ว่าเราทำยังไงนะครับ ก็อันดับแรกนะครับเราก็มีมุมนะครับ ซี เอ บี มาให้นะครับ จะแบ่งครึ่งมุมนี้นะครับ อันดับแรกก็สร้างวงกลมนะครับ สร้างวงกลมก่อนนะครับ ถัดไปก็สร้างจุดตัดนะครับ กับวงกลมระหว่าง วงกลมสีเขียวเนี่ย กับส่วนของเส้นตรง A E A I A C ตรงนี้นะครับ จะได้จุด E ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็จะสร้างวงกลมนะครับ โดยเลือกที่จุด D แล้วก็จุด E นะครับ แล้วก็สลับกันเนาะนะครับ เหมือนการแบ่งครึ่งของส่วนของเส้นตรงนั่นแหละนะครับ ก็จะเลือกจุด E แล้วก็จุด D นะครับ จากนั้นก็สร้างจุดตัด จะได้จุดตัด F นะครับ กับจุดตัด G นะครับ ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ก็สร้าง รังสีนะครับ A G นะครับ ก็จะได้ นะครับ ตัวเนี้ยรังสีสีชมพูเนี่ยก็คือเส้นแบ่งครึ่งมุมนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้เรามาลองสร้างกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็สร้างวงกลมนะครับ เลือกวงกลมนะครับ อ่าโอเคนะครับ สร้างจุดตัดนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็สร้างวงกลมอีก นะโอเคนะครับ แล้วก็สร้างจุดตัด ระหว่างวงกลมสองวงที่สร้างใหม่นะครับ ทีนี้เราก็สร้างรังสีนะครับ รังสีตัวนี้นะครับ รังสี นะครับ เลือกจุด A นะครับ จุด F นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ลองวัดมุมดูก็ได้ครับนี่วัดมุมดู นะครับ วัดมุม นะครับ B F นะครับอ่าแล้วก็ F เนี่ย เนี่ยนะครับ มุมก็จะเท่ากันนะครับ ลองขยับนะครับ ลองขยับ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม นะครับ เท่ากันนะครับ ลองขยับดูนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ครับ มุมเท่ากัน นะครับอ่า นะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้นักเรียนประเมินตัวเองนะครับ ว่านักเรียนทำได้ไหม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ